อรุณสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เช้านี้น้องๆก็ตื่นมาทำอาหารกันเช่นเคย เนื้อไก่นะคะ กินไก่อีกแล้วนะคะ กินไก่ทุกวันเลยค่ะ ตื่นเช้ามาแต่ละคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองเทเซทำอาหารนะคะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ตั้งแต่ตีสี่เช้าแล้วนะคะ เสียงดังโวยวายมากๆเลย ที่บ้านของน้องแดงค่ะ ช่วงนี้ก็จะใกล้ ยี่สิบห้า ละธันวาแล้วนะคะ ก็จะมีการเริ่มฆ่าหมูกันแล้วนะคะ หลายๆบ้าน ซึ่งบ้านของคุณลุงน้องแดงก็แต่เช้าแล้วค่ะตีสี่นะคะฆ่าหมูไว้กินเลี้ยงคนในครอบครัวหรือว่าแขกอะไรประมาณนี้ แล้วตอนนี้เช้าแล้วประมาณห้าตีห้าครึ่งแล้วนะคะ
เห็นอะไรนะ
โอ้ นี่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 
แล้วชอบนะชอบสตินี่นะแล้วชอบอีชอบเสวะเขาเดียว
อะคืออะคือ อะอะไรชอบหรอติ
ฉันหมุนให้เฮียปานะ
อ๋อ จะมั่วจะเคยตะปาน่ะ
อืม
อ๋อ แม่จะเอา อันอันหนึ่งนะคะ ชิ้นหนึ่ง มาตะไคร้มาตะไคร้ แล้วก็ต้องต้องขอ
อีละคนนี้ไปแล้วเดี๋ยวไป
ขอเดี๋ยวนะ อืม
อี
อ๋อทั้งกะละมังเลยเหรอคะ คุณลุงไปให้ที่บ้านแล้วนะคะ โอ้โหทุกคนค่ะ น้องแดงจะมีเนื้อหมูกินเยอะขนาดนี้เลยนะคะ นี่เป็นหมูที่เลี้ยงเอง
หมอถ้าว่าไป
ส่วนนี้ก็จะเป็นเครื่องในหมูนะคะ ตื่นมาแต่เช้าเลยค่ะตีสี่ที่เช้าเกินมากเลยนะคะ คือมันเป็นเวลาที่เขาตื่นแล้วล่ะ ที่คุณลุงตื่นแล้ว ตื่นแล้วก็ขอทำเลย โดย โดยไม่ได้แบบสนใจเลยค่ะว่าจะเสียงดังรบกวนคนอื่นไหมนะคะ แดงก็เลยตื่นตั้งแต่ตีสี่เหมือนกัน แต่ว่าไม่ลุกมันหนาวนะคะ <laughs> ต้มน้ำแล้วนะคะ ตรงนี้ แต่ว่ามืดอยู่ มืด มืดจริงๆ ข้างในถ้าไม่เคยทำนี่ทำไม่เป็นนะคะ แต่ว่าคุณน้านี่คล่องมาก โอ้ น่ากินทั้งนั้นเลย เคมฮานี่ก็ได้เอาบาตอเอาวุตอเชอร์ลี เย็นนี้จะได้กินของอร่อยอร่อยอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะ ไม่ใช่เย็นนี้เช้านี้กินได้แล้วนะเนี่ย แต่ว่าเด็กๆก็ทำอาหารเช้ากันละ ไว้กินเย็นนี้ดีกว่า หม้อนี้ก็ต้มน้ำเพื่อต้มเครื่องในก่อนนะคะ นี่คุณลุงเอามาเพิ่มแล้วนะคะ อุ้ย <laughs> ร้อนร้อนร้อน สนุกสนานกันเลยค่ะ ช่วงเทศ เทศกาลคริสต์มาสนะคะ
要该多要他要他他闹。
นี่ค่ะก็ข้าวไว้กินเองค่ะ กินเองช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ไม่ได้ขายอะไรแต่อย่างใด แต่ของแม่น้องแดงที่เขาแบ่งให้นี่ก็คือต้อง ต้องซื้อแหละ ต้องให้คุณน้าบ้างเล็กน้อยนะคะ เอาของเขามาเยอะขนาดนั้นไม่กล้า ไม่กล้าเอามาฟรีๆนะคะ
嗯，一老一，一没了来。
สว่างแล้วนะคะ แล้วเราก็อาบน้ำกินข้าวกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาช่วยกันทำขนมนะคะ ใกล้ช่วงคริสต์มาสเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะมีการฆ่าหมูหรือว่าเตรียมของกินอย่างเดียวเราก็ทำขนมด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยขนมที่เราจะทำก็จะเป็นขนมดั้งเดิมของชาวกะเหรี่ยง ลูกสาวกำลังเตรียมอยู่ด้านหลังนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้เราก็จะทำขนมกัน ซึ่งขนมนี้เรียกว่าเมตอ
มีต่อ
เมตอนะคะ เป็นก็ประมาณเป็นข้าวต้มมัดแหละ เราจะใช้ใบตองกกนะคะ ซึ่งขนมนี้เคยสอนแล้ว เคยสอนทำที่โฮมสเตย์แล้วนะคะ มาฟื้นวิชากันนิดนึงค่ะ ไหนหนูทำเป็นไหมจำได้หรือเปล่า
จำได้
จำได้ค่ะ
จำได้เหรอ
ค่ะ
แล้วลองทำดูซิ เพลเซทำไม่เป็นแน่นอน เพราะวันนั้นเพลเซถืออย่างเดียว <laughs> เขายิ้มมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเขารู้ตัวนะคะ เขารู้ตัวอะลองทำดูซิ
แล้วใครใช้
เออบัคเคลเชียหน้าที่เขาแกะแกะตอกนะคะ มาจูชิแกะหนอมาแต่พาดเลยเนาะ
เอ๊
โบโกก็บาเซแล้วภาษากวาซาก็ลุนโคบด้วยกันเลย เพลเซนภาษากวาซาก็ลุนโคบกันเลยนะ
จะสี่อ่ะ
แต่สิ่งเนี้ยมันได้แฮตโรแมคีภาษากวาซาก็ลุนโคลีเนาะซาก็แล้วภาษมันก็นก็สุเลโคบ้ามาจันนี่แหละแต่บ้าซาก็แล้วภาษากวาจะแตะโครีเนาะ
เม
กว่ากว่าเน่วิเลียอาตาแต่พาพี่เน่แต่พามาแต่พาเลยมันจะเซ่เซ่อืมอาเซ่แต่พาดูดูชิชิเซ่จะกว่าอ่ะเป๊ะเอ็งงานในชอกันเนาะ อีกาดามอแต่เซ่เดียวอากาคลีแต่ปอเซ่เดียวป่ะกว่ากว่าแล้วแต่ไม่อาตาแต่พาเนี่ยป่ะแต่เกเดชัวร์บัตรนั่นมีหรือใครมันไม่เลยเยอะ เป๊ะดิเป๊ะดิได้ได้ได้อยู่นะคะน้องแดงก็ขอห่อหน่อยนะคะ คือเด็กๆอ่ะห่อนานละ วันนี้ก็มารื้อฟื้นเมื่อกี้คือห่อกันโดยที่แดงไม่ได้สอนเพิ่มเติมเลยนะคะ น้องก็ยังพอจำได้บ้างบกกนี่ก็มาเรื่อยๆเนาะ
นี่
ก็มาเรื่อยๆเนาะ
ประมาณ
อืมไม่เรื่อยสักจ้าเนี่ยแต่เข้าไปค่ะนี่นี่ไม่มาเปื่อยแต่เลยเนี่ยอันนี้มอจะเซบมอนึกคลีนึกคลีนะแต่บ้ามาเปื่อยแต่เลยว่ะจะอี
คีย์บอร์ดว่าเดี๋ยวสิกันคีย์บอร์ดแล้ว
เยอะๆก็ละ
ไม่มาเกี่ยว
คีย์บอร์ดเนี่ย
คีย์บอร์ด
โบโกโบปะยอโกเนาะลือตาลาใครพะดุปุ๊มีตาใครพะดุตะคายนอดครับแล้วเลย
เคลียร์ไปยัง
มันเคลียร์ตะเซมาเราเคลียร์ตะเซจะอีเด
เคลียร์นี้เลย
เอมาจะแหละพอดีคิปาจะอีกแล้วหรอแต่บัมาแต่บัมาตึกลั่นมาตึกลั่นเนี่ยอันยามอ่ะ
อืม อย่ามาตึกข้างก่อน
เราก็เยอะก็เยอะ เออนี่มาตึกลั่นยาแหวแต่มาตึกลามา กว่าแล้วนึกว่าละก็เบอร์หนึ่งคลิหรออืมเจ้าเลยขอนี่มาตึกลาคีปาคีปาแหวแต่ไม่อัลลาจัวหมอนมาจากแต่ผัด บาสโลกิซื้อหรือเมตอใครดูผู้ตาลาพาดูอะไรไม่ดูเนี่ยอาบดดูหมออะไรไม่ชี้เนี่ยชี้ มันก็ตาคาพาคือว่าพี่ชี้ชี้เป็นยานล้อซาลาชี้ค่ะอะไรเอชิเกะวะ นี่ห่อกันแป๊บๆก็ ข้าวสารใกล้จะหมดแล้วนะคะเดี๋ยวก็มีเติมอีกนิดนึง เหลือในถุงไม่เยอะแล้วใช่ไหมคะเหลือในถุงเท่าไหร่เลาะโชว์สิ ข้าวสาร โอเคเหลือแค่นั้นเหลือไว้ทำไมทำให้หมดเลยค่ะใส่ให้หมดเลยผสมให้หมดเลยค่ะ อ่าใส่เข้าไป มาแค่เลือกคอล่าแล้วเลยนี่คือทอดมาเพราะว่ายังมีใบตองกงเนี่ยเหลือเยอะมากเลยแต่ใครปะก็เริ่มจะเขาเกะเกะละแกะละเออแกะละปะกัญญาปะก็เลือกแกะละเนาะถ้าใครเนี่ยปะกัญญาปะก็เลือกแกะละอภอเนี่ยประมาณนอเควสเซ่อืมอภอประมาณนอเควสเซ่ใบตองกงหรือว่าใบใบต้นอ้อใช่ไหมคะ ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าแกะละ เหลือแค่นี้เอง ลูกสาวช่วยกันคนละไม้คนละมือห่อขนมถ้าช่วยกันหลายคนมันก็จะเสร็จเร็วค่ะ อ่า เพิ่มถั่วแดงนิดนึงคือไส้เนี่ยเราจะใช้ไส้อะไรก็ได้แล้วแต่ส่วนมากก็จะเป็นถั่วนะคะถ้าเป็นขนมแบบนี้นะ ขนมจ๊อกยังไม่เคยทำเลยรู้จักขนมจ๊อกไหมคะ ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักสักอย่าง <laughs> ยังไม่ได้ทำเลยนะคะถ้าจะทำต้องไปหาใบตอง แม่ไม่รู้แม่คือแม่ไม่อยู่อะแม่ไม่อยู่ไม่มีคนทำไส้ให้นะคะแม่ไปเฝ้าพ่อที่โรงพยาบาลนะคะ แต่ว่าเราก็ยังได้ทำขนมอยู่นะนึกว่าจะไม่ได้ทำซะละ อ่าเปียวเซก็มีหน้าที่มัดอย่างเดียวเลยนะคะไม่ได้ห่อสักอันเลยนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็คือห่อกันเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ลงหม้อแล้วนะจ๊ะลงหม้อเพื่อที่เราจะเอาไปต้มแล้ว ใส่หม้อแล้วก็ใส่น้ำแค่นั้นเองค่ะไปตั้งไฟง่ายๆเลยนะคะ ไม่ยุ่งยากอะไร นี่ฝีมือกันห่อข้าวต้มมัดของลูกสาวน้องแดงนะคะเรียงอย่างสวยงามเลย ใครห่อนะ <laughs> วันนี้นะคะเราจะ ต้มข้าวต้มมัดทางนี้นะคะเมื่อเช้าก็ฆ่าหมูตรงนี้แหละเพราะว่าตรงนี้มันจะร้อนนะคะกลางวันนะคะก็เลยต้องมา ต้มกันตรงนี้ก่อไฟกันสักหน่อยค่ะเอซาทำหน้าที่ก่อไฟนะคะ ไม่อุคีละพี่ลี่ มาแกเดมุงคีเจ ไฟดับนะคะ แกลี่แกลี่โอเค อันนี้คือสเปอร์โคกลาสเบ ต้องต้องอาฝาหน่อยนะคะเซซาติลอทีไรดิสแกหมอ เอ่อไม่ ใส่น้ำให้ท่วมเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็รอให้สุกนะ ตั้งหม้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ช่วยกันดูอย่าให้ไฟดับ ไฟดับก็คืออดกินนะจ๊ะ <laughs> อดกิน มาดูหมูแม่สักหน่อยค่ะทุกคนค่ะ <laughs> อ่าเหลือแค่สามตัวนะคะ ขายไปจะหมดแล้วค่ะ ขายไปจะหมดแล้ว ตรงนี้ก็จะเลี้ยงหมูกันนะคะ ใต้ถุนบ้าน ตรงนู้นก็มีค่ะ ตรงนู้นก็มีนะ เยอะแยะเลย ได้เลย ขนมอะไรคะ นี่คุณป้าทำแต่เมื่อวานเป็นข้าวต้มมัดเป็นไส้ข้างในน่าจะเป็นกล้วยอ่ะ ไหนไหนลองแกะดูก่อน ทำเมื่อวานไม่ชวนเลยนะคะ ไม่ไม่บอกเลยถ้าบอกจะได้มาช่วยนะคะ เมียแกสกุยเมีย
มิสกุ
สกุยไอแกสกุย เป็นกล้วยนะคะนี่ใช่ใช่กล้วยค่ะ
รู้ ด้วย
หนูเคยกินไหมแบบนี้
เคกีค่ะ
เคยกินที่ร้านกะเหรี่ยงมีใช่ไหม
มีค่ะ
หนูทำเป็นไหม
ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นจริงมันไม่ยากหนูไม่เคยทำแค่นั้นแหละเดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวมาทำด้วยกัน ขนมบ้านๆนะคะ ง่ายๆนะ ให้เอซ่าอันหนึ่งแบ่งเอซ่าอันหนึ่งนะให้อ่ะ
เอซ่า
ไปกันกินค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องแบ่งเพียวเซไม่ต้องแบ่งเพียวเซรีบกินรีบกินเลย
จะร้องไห้นะ
<laughs> เพียวเซไปไหนไม่รู้ <laughs> เพียวเซไปไหนไม่รู้ค่ะ นี่กว่าเจอตะละเน <laughs> มาแล้วนะคะ จริงอ่ะ
เราวอตู่หรือเปล่า
อะโตแล้ววะโอเคค่ะหรออันเลยเลย <laughs> คือดูนะเฟซเซียก็ฮะโอ้ อะไรให้ช่วยก็ท้อไม่น่าล่ะเขามาเห็นตรงนี้นะคะ <laughs> อ๋ออ๋ออ๋อกินเต็มที่เลยค่ะ อยู่ที่นี่นี่กินอะไรแบบเต็มที่มาก อิ่มอร่อยมากๆ อยู่รัฐกะเหรี่ยงนี่แค่นี้ยังหากินไม่ได้เลยนะคะเนี่ยเนาะ บอกดิซาเชอบอกตานุทีเชเชอมาบอกซาชิเกะ <laughs> เชเซมาบอกซาชิเกะนะ <laughs>
อาใช่
อ่ะเชื่อเลยอ่ะ
ไหน
เอาสกุยเชอหมออ๋อน้องบอกว่าหวานนะคะ เพราะว่าเขาเขาทำแบบว่าไม่ได้ใส่ อะไรเลยแค่ข้าวสารกับกล้วยแต่ว่ากล้วยมีความหวานนะคะดีเลย
เลย
เลอะเนาะ นั่นล่ะแล้วเลยกระทอดเออ เด็กๆมีความสุขกันมากเลยนะคะ วันนี้นอกจากขนมเมตอนนี้แล้วนะคะ เรายังจะทำขนมอย่างอื่นอีกค่ะ แต่ว่าคงต้องเป็นพรุ่งนี้ วันนี้นะคะ เราจัดเตรียมใบตอง เราจะทำขนมจ๊อกหรือว่าขนมเทียนนะคะ คริสต์มาสต้องมีค่ะ ขนมเทียนขาดไม่ได้เลยนะคะ และเราก็จะไม่ได้ไปหาใบตองไกลที่ไหนเลยนะคะ ด้านหลังน้องแดงนี่นะคะ มีต้นกล้วยค่ะ เราจะใช้ใบตองจากตรงนี้แล้วก็เหมือนของแม่ก็มีส่วนหนึ่ง เดี๋ยวจะให้เด็กๆมาช่วยกันเก็บใบตองสักหน่อยนะคะ เนี่ยเตือเออมาเยอะเตือเออไม่ตื่นเลยมะ อะกะยากะยามากะยากะยา นี่ง่ายๆเลยนะคะ ใช้ใช้เคียวนะคะ อ่ะปะทอกันนี้มามาได้สิบใบเยอะ สูงๆได้ไหม นั่นในปลาไหนเสียอันนี้ปลาเตียว
Quỳ trường
ตื้อตื้อบ้านอ่ะ
Cái gì đó?
ตื้อตื้อบ้าน ฝั่งนี้ได้นะคะ พระราชปะเนี่ย
Bà lia.
มาตื้อปีดอ ตื้อเดีย โอเคมาบันนิโช เอาแค่นี้นะคะเพราะว่าใบตองที่บ้านมีแล้วส่วนหนึ่งค่ะ ก็ปาเกโรลอเนาะ
Mẹ.
ก็ปาแอร์ลอยพี่มะ เอ้ยก็ย่าหนอ แค่แค่เออแค่โพสอ่ะแค่โพสเบีย
Mà cái phone này.
แค่โพสอ่ะ แค่แค่แค่โพสเบียเนาะไปเอามีดมาหน่อยค่ะ
Cái quỷ đấy thôi mình cần
คุณป้าสอนให้เด็กๆนะคะว่า ต้องตัดประมาณไหนนะคะ พยายามอย่าให้มันตัดไอ้มันขาดเอาให้มันยาวที่สุดนะคะ นี่ค่ะมาซิดิกาเสีย
Chứ là
ฮะอ่ะอีเนาะ ปลายปลายมันจะมันจะเล็กไปนะนะเอซาลองทำซิสองคนช่วยกันทำได้ไหม อันนี้ค่ะบ้านโลลอเนาะ อ่าเอาไปตากค่ะเอาไปตากตรงนี้เลยอ่าตากที่เราตากผ้าของเรานะคะตะเบก็ตะเบก็พอนี้ ให้มันอ่อนตัวนะคะ อ่ะนะเพียเซลองทำสิเพียเซทำเป็นไหมคะ ส่วนเซซาช่วยแม่หั่นหมูอยู่นะคะแม่กลับมาละอ่ะ มาย่อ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 
Chưa rồi đó.
จื้อตือเลย สุดแขนนะสุดแขนเพียเซแล้วนะ แค่นี้เองนะอ่ะเด็กๆช่วยกัน ตะบานนามีตะบานนามี ได้ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าปลายปลายมันเล็กนะคะ เสร็จจากงานใบตองแล้วก็มาตักพริกกันหน่อยนะคะ พริกสดใสมากสีแบบสดมากตากได้วันหนึ่งแล้วนะคะก็จะเริ่มแห้งละมามาโฮโฮชิเกะนะอัลลอฮ์ละเลยพันแรกเนี้ย เพราะว่าเราต้องแบบตากให้มันกระจายนิดนึงค่ะไม่งั้นมันจะมันจะเน่านะ เราก็เลยต้องแบบ เปลี่ยนมาตากบนสังกะสีแบบนี้นะคะ ปกติก็จะตากที่กระด้งค่ะแต่ว่ามัน มันเยอะเกิน <laughs> มันเยอะเกินถ้ามันซ้อนๆกันแบบนั้นก็มันจะเน่านะคะต้องขอเปลี่ยนมาตากแบบนี้ กระจายไปให้ทั่วๆเลยค่ะ ส่วนเซซาก็ต้องดูไฟนะคะ เอซาเอซาดูไฟ อ๋อนี่เลลูลอโจมกาอาอาลาดที่หมอ มีใบตองที่แม่เก็บมาแล้วส่วนหนึ่งนะคะเอาไปช่วยกันตากเพิ่มนิดนึง เยอะเลย บ้านโลลอสกิ โอ้หามาได้เยอะเลยนะคะเนี่ยนึกว่าได้นิดเดียว เต็มกระสอบเลยนะคะแม่บอกว่ามีนิดนึงไม่นิดนึงนะจ๊ะเนี่ยเยอะมาก อ่ะโลล้อ วันนี้ก็ต้องขอยึดราวตากผ้าหน่อยนะคะ ต้องมาตากใบตองโอ้โหน้องแดงต้องซื้อมะพร้าวมากี่กิโลเนี่ย มีน้ำโมลาราดพอไหมแบบเว ไปกิโลเหรอ
就别石头的，
เสื้อเถิง
不要几キロ，
เสื้อกิโลเนาะ
几キロ，
กี่กิโลนะเยอะ
几キロ，那不找石头了。
เขาบอก เขาบอกว่าซื้อแค่สองกิโลสองกิโลก็สองกิโลค่ะ แม่แม่แบบเก็บใบตองได้สวยมาก
那没得买的，就是老高拿这个买的，
เออมามามา
老高拿，没得，还不个不个这个真的人哇，
มันจะเหรอคะ
啊，不费。
ข้าวแป้งเนี่ยโอ้โหทอดแรก อ่ะตากเลยนะคะ
เจอขอที่ใช่แล้วไอ้เสื้อคนนั้นของไม่ใช่
เอ๊ะ
ผมไม่อยากทำเรื่องผมสรุปเรามือเราเป็นหมู 这个赶紧来个名字。
หน้าที่การต้มขนมก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของคุณน้านะคะ เรายังมีหน้าที่อื่นต้องทำค่ะ วันนี้เราจะขนของอีกส่วนหนึ่งนะคะ ขึ้นไปที่ Ya Eh Na โฮมสเตย์นะคะ น้องแดงสั่งตู้มาตัวหนึ่งค่ะ เพื่อไว้ถ้วยจานนะคะ จะได้เป็นระบบระเบียบ จะได้เช็คถ้วยจานนะคะ ขาดอะไรบ้างจะได้ซื้อเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็แดงก็ซื้อถังน้ำแข็ง ถังน้ำแข็งมาใหม่นะคะ เพราะว่า มีเป็นของตัวเองสะดวกกว่า เพราะเอาของร้านเขามาที่เขาขายน้ำแข็งอะ่ะ เราไม่ได้สั่งน้ำแข็งเขาทุกวันเกรงใจค่ะ เกรงใจเขานะคะ ก็เลย ซื้อมาเลย เป็นของส่วนตัวนะคะ ซื้อเตามาเพิ่มด้วย ถังแก๊สด้วยนะคะ เราจะเอาถังแก๊สกับแก๊สขึ้นไป โอปอีกอะ น่าจะหมดแล้วนะคะ รอบนี้ไปแค่นี้ค่ะ อ่ะปิ๊กแรปิ๊กแร พอพอพลาเคีย
ยกดีทีเนอะ
ยอยอนอ พาราโชพาราโช วางก่อนค่ะ โอเค
มาชอเลยปะ
ชอบจัดเหรอ
อ๋อ
อ๋อเอ็ม
นั่นนี่ โอเคลูกให้ทอเลยปะ ยอพอเขา
ปากกานอ
เออมาชอแรกขี้ปุยเออนี่ นี่ชอเนี่ย
เนี่ยโอเคเคลียร์
ลูกให้ทอพี่
แล้วก็ย่อก็ย่อเนาะ แล้วพาเริ่มอุ่นรอปุ่นเนาะ ใช่มาซ่อมรถแห่เหรอ เหมือนจะได้ยินเสียงมอไซค์มานะคะเดี๋ยวรอก่อนนะคะ
ขอรู้เรื่องเก็บขอรู้เรื่อง
เออ เออถอยรถแล้วแต่ไม่ยาชิเกติ มาถึงกระท่อมพ่อก็คิดถึงเลยนะคะแปลกๆดีค่ะพ่อไม่อยู่นะ อ่ะค่อยๆขนมาค่ะ ไม่ไม่หนักนะคะไม่หนัก แต่ต้องระวังหน่อยกลัวแตก <laughs> ยกง่ายกว่าเตียงเยอะเลยนะคะเอ้ยไม่ใช่เตียงฟูกนะคะ พาลิอ่าพาลิปาลิปา เก็บบานรอลิปา เนี้ยขอ เอ่อพาราโชตแม่ยาแล้วเนี่ยเนาะ บาออโต้แกรฟ ต้องเปิดประตูค่ะ ตั้งไว้ก่อน โอเคคนหนึ่งเปิดประตูค่ะ เราผู้หญิงก็ทำงานได้ทุกอย่างเลยนะคะ พัดไปกับปาทีเลย สุดกับปาทีเลยอ่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะตู้เรามาถึงละเดี๋ยวเราก็จะเก็บถ้วยเก็บจานใส่สักหน่อยเดี๋ยวทำขาอะไรดีๆแน่นๆก่อน โยกไหม พระครูหรอ เก็บถ้วยเก็บจานเลยนะคะเซตพวกถ้วยเล็กๆสำหรับหมูกระทะน้ำจิ้มอะไรประมาณแบบนี้เรายังไม่มีนะคะ แกะถ้วยแกะจานกันสักหน่อยนะคะ ตั้งแต่เอาขึ้นมาก็ยังไม่ได้เอาออกมาเช็คดูเลยนะคะ นี่คือเราล้างจากที่บ้านมาละ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเช็ดทำความสะอาดหน่อย เอาผ้าสีขาวมาเช็ดด้วยนะ เช็ดทุกใบแล้วก็เราจะเก็บใส่ตู้ผ้าผ้าสีขาว ถ้วยจานมีเยอะแยะแล้วค่ะ แต่ว่ามันจะไม่ใช่แบบสำหรับหมูกระทะน้องแดงจะต้องไปซื้อแค่ อ่าถ้วยสำหรับกินหมูกระทะกับน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็แก้วน้ำเพิ่มเติมแค่นั้นเอง ไม่ไม่เยอะแล้วค่ะ เพราะว่าเราก็แบบมีพอประมาณหนึ่งละ แก้วกาแฟก็มีแล้วนะคะ เพียวเซหนูเก็บอันนี้เลย ที่ใสๆที่เช็ดเสร็จแล้วอะ จานจานจาน อืมหนูเก็บใส่ตู้เลย ตอนนี้เราก็จัดถ้วยจัดจานกันเสร็จแล้วนะคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีแก้วด้านบนนะคะ ซื้อเสริมอีกไม่เยอะก็เพียงพอแล้วนะคะไปกลับบ้านค่ะ ปิดปิดประตูกลับบ้าน เดี๋ยวเสียขนมกลับด้วยนะคะวันนั้น เอฟ ซี ที่อยู่แคนาดาเขาซื้อมา ซื้อมาเยอะมากเลยเนี่ย อยู่โฮมสเตย์กินไม่หมดต้องเอากลับไปกินที่บ้านนะคะ โอเคปะพัตตีรอละ เสร็จงานแล้วก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ มีธุระต้องทำต่อค่ะ ยังไงติดตามพวกเราในคลิปหน้านะคะ เรายังมีคลิปทำขนมต่อติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย สวัสดีค่ะ